ความเจริญแห่งชัยมงคลมงคลชีวิตเอาธรรมะเป็นเครื่องพัฒนาจิตชีวิตของความเป็นคนของความเป็นมนุษย์ให้ธรรมะผุดพองละอองผ่องใสบริสุทธิ์ผุดพ่องทำนองแห่งสัมมา ทิฏฐิสัมมาวาจาสัมมาคัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอริยมรแปดอริยมรผลจงประเกิดมีแก่ผู้บำเพ็ญกุศลศีลทานภาวนาทุกคนเถินต่อไปนี้ก็จะเป็นการเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณี ประเพณีในพระพุทธศาสนาระเบียบแบบแผนวิถีชีวิตของชาวพุทธแห่งประเทศไทยชาวพุทธแบบไทยๆแล้วก็ชาวพุทธแบบพื้นบ้านชนบทระเบียบการเป็นไประเบียบแห่งวิถี ชีวิตแห่งการกุศลก็อาจจะแตกต่างจากในเมืองห้วงเมืองสิวิไรผู้คนมากมายระเบียบการเป็นและการตั้งการประพฤติปฏิบัติก็อาจจะแตกต่างกันไปประวัติของเทโวโรหณะประวัติที่เราชาวบ้านเรียกว่าตักบาทเทววันออกพรรษา ก็จะมีความเป็นจะมีความเป็นมาเนื่องด้วยพุทธบัญญัติประการหนึ่งที่บัญญัติให้พระสงฆ์อยู่โูกจิตผูกใจอธิษฐานจิตอธิษฐานใจอยู่อยู่อยู่ที่เดียวไม่ให้เที่ยวไปพักแรมค้างคืนที่ไหนเรียกว่าเข้าพรรษา อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับพุทธบัญญัติแล้วก็อนุญาตให้พระสงฆ์นั้นอาทิตย์วารณาออกพรรษาเมื่อครบวันสามเดือนครบสามเดือนไตรมาสครบแล้วก็ภารณาออกพรรษาสิ่งเหล่านี้เรียกว่าพุทธบัญญัติและพุทธอนุญาตที่พระองค์ทรงประกาศบัญญัติเอาไวา้ จะมีเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงเข้าพรรษาช่วงที่เข้าพรรษานี้จะเป็นพระสงฆ์ในเมืองไทยหรือเป็นพระสงฆ์ต่างประเทศต่างแดนจะมีคติข้อคิดและอุดมคติอุดมการต่างกันไปจะถือปฏิบัติแห่งกฐาไม่เหมือนกันจะถือการปฏิบัติไม่เหมือนกันปฏิบัติ พระในเมืองไทยก็จะปฏิบัติีแบบหนึ่งตามความเชื่อของตนบางคนก็ว่าเข้าพรรษาแล้วเราจะบำเพ็ญภาวานาบำเพ็ญเพียรครบสามเดือนใตมากจะไม่เกี่ยวข้องยุ่งยากวุ่นวายกับเรื่องอันใดจะมุ่งม,มั่นตั้งใจปฏิบัติธรรมจเจริญภาวานาก็มีแต่ก็ได้มั่งไม่ได้มั่งก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับบุญกุศลคุณงามความดีสัจจะบารมีขันติบารมี ศีลบาร,รมีหรืออาจจะเป็นความศรัทธาอย่างใดอย่างหนึ่งพระปิตุสงฆ์ตมเนนบางรูปท่านก็ตั้งใจเรียนปรริยัตท่องบนสาธยายรักนวโปวาดรักธรรมวิภาคหรือพระวิในหรือจะเป็นการศึกษาค้นคว้าประวัติของพระพุทธเจ้าอันเรียกว่าพุทธประวัติ หรือศึกษาพระสูตรพระไตรปิฎกต่างๆช่วงที่อยู่ในพรรษาเพราะมีเวลาสามเดือนก็คิดว่าเป็นเวลามากของการอยู่ประจำพื้นที่ไม่ได้ไปทางไหนแต่ก็ขึ้นอ,อยู่กับความขยันวิรยิยะอุตสาหะความเพียรพยายามและศรัทธานั่นแหละทีนี้เราไม่พูดยาวเกินไปเราพูดวกกลับคืนมาถึงประวัติแห่งวันออกพรรษา พระพุทธเจ้าก็ไปเข้าพรรษาเหมือนกันช่วงที่พระสงฆ์เข้าพรรษาสามเดือนไตรมาสพระพุทธเจ้าก็เสด็จประจําพรรษาณสวรรค์ชั้นดาวดึงพระองค์ไปอะไรก็คือไปเพื่อต้องการโปรโดพระมารดาที่ไปปฏิสนธิอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงสูงขึ้นไปกว่านั้นดุสิตภพ แต่ก็ต้องลงมาประชมุมเพื่อฟังธรรมณดาวดึงอย่างนี้เพราะว่าพระองค์ต้องการที่จะแสดงถึงความกะตัญญูกะตะเวทีแก่พระมารดาที่ได้สิ้นอายุไขสิน้นชีพสิ้นพระชนวันที่พระองค์ประสูติขึ้นมาสวรชาติเป็นสิทธาราชโอรสมีรูปกาย ปรากฏขึ้นในลักษณะแห่งอาการ32บริบูรณ์สมบูรณ์บ่งบอกถึงผู้มีบรารมีอันสูงท่งช่วงที่พระองค์ยังทรงรูปกายขันอยู่ยังทรงรูปกายอยู่ปรากฏอยู่มีชีวิตตั้งอยู่ในฐานะเจ้าชายในระยะเวลานั้นพระองค์ก็ได้มีชีวิตดําเนินมาถึงจนอายุอันสมควรพระองค์ก็ ออกบันประชาโพสมบทยี่าพรรษาก็ได้ออกบวชเป็นสมณะบำเพ็ญเพียรจนได้บรรลุได้ปฏิจตสรู้เมื่อตรัสรู้แล้วก็ประกาศธรรมเป็นธรรมจกักรปวัตนสูตรเป็นวันเกิดขึ้นแห่งภารตัตนตรัยครบบริบูรณ์ พอสมควรมีสาวกสาวสาวกสาวิกาอริยสาวกอริสาวิอริยสาวิกาพระอรหันต์ทั้งหลายปรากฏมีพระอริยบุคคลทั้งหลายปรากฏมีในโลกอย่างมากมายพอได้เวลาเข้าพรรษาแล้วพระองค์ก็เสด็จไปจำพรรษาณนาทิณสวรรค์ดาวดาวดึงพิพบช่วงที่อยู่ในสวรรค์นั้นพระองค์ก็เทศบทพิเศษนะ ไม่ใช่บทสูตรธรรมดาดทั่วไปพระองค์จะเทศนาสอนอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์เกอพระมารดาที่เสวยชาติไปไปฏิสนธิเป็นเทพ,พบุตรอยู่นั่นอยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิตท,ที่จะต้องเสด็จลงมาฟังธรรมที่ดาวดึงพ,พิพภพจนครบบริบูรณ์สมบูรณ์3เดือนก็ก็คือเทศอภิธรรมเจ็ดคัมภี์เนี่ยตลอดเหล่าเทพเทวาทวยเทพ,ท,พทั้งหลายอินพรมทั้งหลาย ก็ได้ฟังธรรมได้ฟังธรรมไปด้วยกันในช่วงระยะสามเดือนไรมาสให้โลกมนุษย์กับพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายก็ศึกษาเราเรียนประพฤติปฏิบัติเป็นเพียนเพียนประพฤติปฏิบัติเป็นเพียนเพียนเพื่อให้ดวงจิตนั้นรู้แจ้งเห็นจริงเข้าถึงธรรมอันเป็นโรกุตระธรรมธรรมอันสูงยิ่งทั้งอุบาตุอุบาติกาก็รักษาศีลภาวนารักษาศีลโนบสต รอวันที่พระองค์จะเสด็จกลับไปยังโรคมนุษย์ดุสิตพิพดาวดึงเทวรลกมนุษย์ทั้งหลายและตลอดถึงยมรลกโอ้เห็นกันหมดวันที่พระองค์เสด็จกลับยังโรคมนุษย์มนุษย์เห็นบุค เห็นเจตพูดจิตปัญญาหรือในภพภูมิแห่งทวโยมโรคยมโรคก็มองเห็นโลกมนุษย์โลกมนุษย์ก็มองเห็นยมโรคทั้งยมโรคและมนุษยโลกและเทวโลกก็มองเห็นกันเรียบปานปรนหนึ่งว่าอยู่ก็ไร่ก็ไรกันปานปรนหนึ่งว่าอยู่ใกล้ก็ไกันมองมองเห็นแล้วก็เหมือนก็อยู่ไม่ได้อยู่ไกลอะไรกันเลยอยู่ใกล้กันนิดเดียวพระองค์พระองค์ได้แสดงปฏิหารนี้ให้กับ เรียกว่าเทวโลกแล้วก็มนุษย์โลกแล้วก็ยมโลกได้เห็นได้รู้เห็นกันว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่จริงบุคคลที่จะไปสวรรค์เนื่องด้วยธรรมอย่างนี้ปฏิบัติธรรมอย่างนี้บุคคลใดที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์ที่ดีงามและมีสัญชาติภพภูมิที่สูงขึ้นไปก็เพราะว่าพระพุทธปฏิบัติธรรมอย่างนี้อย่างนี้เรื่องศีลทานภาวนาศีลส,สมาธิปัญญา บุคคลใดนะตกไปสู่เบื้องต่ำอันไม่ได้อยู่ในโลกมนุษย์ไม่ได้อยู่ในเทวโลกไม่ได้อยู่ในภูมิแห่งสุขคติทั้งสองนี้ก็จะต้องไปเกิดในทุกขติภูมิก็เพราะว่าทำบาปทำกรรมทำชั่วคิดชั่วอย่างนี้พระองค์ก็พยายามนะเขาเรียกว่าต้องการเราเราไม่ใช้คานี้นะไม่ใช้คําว่าพยายามใช้คาว่าพระองค์ทรงมีพระมหากรุณาอันร้นพ้นที่จะโปรดให สามพบภูมิเนี่ยได้ได้เห็นได้รู้ได้เข้าใจกันเพื่อศรัทธาและความเชื่อมั่นเพื่อได้เพิ่มพูลหนุนจิตให้มีความตั้งมั่นมั่นคงในศีลสมาธิปัญญาศีลทานภาวนาอย่างต่อเนื่องเพื่อทาให้พุทำให้พระพุทธศาสนานั้นจเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปด้วยเรือลำดับด้วยธรรมและความศรัทธานี่เอง เพราะฉะนั้นเอาเรื่องเทวโรหณะวันที่พระองค์เสด็จกลับอย่างเทวโลกมายัางสู่มนุษย์โลกและก็ยม,มโลกได้เห็นกันพร้อมเพรียงกันมนุษย์ทั้งหลายก็พากันทำบ,บุญต่อปตรเสด็จการต้อนรับการเสด็จกลับของพระพุทธองค์ในตำนานบอกว่าทั้งรวยเทพอินทาอินพรมทั้งหลายก็ตามมาส่งพระพุทธองค์ที่เสด็จลงมายัางโลกมนุษย์ทั้งพระภิกสุพิกษุณีบาตุกบาติกาชาวโลกมนุษย์ทั้งหลายก็ นะอุ่นหนาวฟ้านแน่นมั่งคั่งเยอะแยะมากมายมันเขาเรียกว่า,ามาหาชนล้นหลามมาคอยต้อนรับพระพุทธองค์สิริกลับมายัางโลกมนุษย์ในวันเทโวโรหณนะนั่นเองเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า,าเขาเขียนในตำนานในตำราว,ว่าพระเจ้าเปิดโลกจริงๆแล้วก็คือเรียกผิดนะต้องเรียกว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงเปิดโลกทั้งสามให้นะ พุทธบริษัททั้งหลายทั้งเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายและสัตว์โลสัตว์นรกทั้งหลายได้มองเห็นกันในวันเทโวโรหณนะนั่นเองเราได้มาบรรยายถึงตรงนี้แล้วเรื่องที่นี่เราจะย้อนกลับมาตรงอภิธรรมอภิธรรมนี่ตั้งแต่บทที่หนึ่งถึงบทที่เนะที่พระสงฆ์นิยมเอาไปสรวดในงานในงานศพงานคนตาย อันนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับศาสนาพิธีจริงๆแล้วเราก็เทศได้ทั่วไปทุกสถานที่ทุกการะเวลาบทที่หนึ่งอันชื่อว่าพระสังคีนีขึ้นต้นว่ากุศลาธรรมะกุศลาธรรมะอัพยากตาธรรมมากฐามธรมธรมะกุศลายสมิงสมัยกามาวจารังกุศรังจิตตังอันนี้บทพระสังคีนี บทพระวิพังก็คือปัญจขันธารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขาระขันโทวิญญาณขันธโทบทที่สามก็คือพระธาตุกัจหาสังขึ้นต้นบทสวดว่าสังขาโหอสังขะโหสังขหิเตนะอสังขหิตังอสังขหิเตนะสังขหิตังสังขิเตนะสังขหิตังอสังขิเตนะอสังขหิตัง บทที่สี่ก็คือพระปุขคระปัญัติขึ้นต้นบทสวดว่าฉะปัญญัติโยคันธปัญญัติอายตนะปัญญัติธาตุปัญญัติสัจะปัญญัติอินทรียปัญญัติปุขคระปัญญัติกิตาวตาปุขคระนางปุขคระปัญญัติสมยวิมุตโตอสมัยวิมุตโตกุปธรรมโมอกุปธรรมโมปริหานธรรมโมอภริาาริหานธรรมโมนี่บทที่สี่นะ บทที่5ก็คือพระธาตุกถาพระกถาวัตถุเรียกเต็มๆตามชื่อบทว่าพระกถาวัตถุขึ้นต้นบทสวดว่าปุกโโรอุปะรพติสัชิกัตถะปรมัตเถนาติอามันตาโยสัชิกัตโถปรมัตโถตโตโสบทที่บทที่ห้า บทที่หบทที่หคือพระยะมะกะ,ะบทที่6ชื่อว่าพระยะมะกะหรือพระยะมกพระยะมะกะหรือพะยะมะก,ะะะมะกะถ้าพูดตามบาลีาก็คือพระยะมะกะ ขึ้นต้นบทสดว่าเยเกจิกุสลาธรรมาตัเพเตกุสลมูลาเยวาปะนะกุสลมูลาตัเพเตธรรมากุสลาบทที่6เนี่ยบทที่7ก็คือมหาสติปมหาปัฐานนะชื่อว่าบทมหาปัฐานบทที่7 ขึ้นขึ้นต้นบทสวดว่าเหตุปัจจโยอารามานปัจจโยอธิปฏติปัจจโยอานันตรปัจจโยสมานันตระปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยบทที่7อภิธรรมเจ็ดกัมพีนี่แหละที่พระพุทธองค์ทรงเทศนาในสวรรค์ชั้นดาวดึงสามเดือนไตรมาสเพราะฉะนั้นวันนี้วันตักบาตเทโวโรหณะคือปัน เป็นวันที่เราเราเชื่อตามตำนานว่าพระพุทธองค์เสด็จกลับไปยังโลกมนุษย์เมื่อวันถึงวันออกพรรษาอย่างที่เด้ิชี้แจงแสดงมาว่าช่วงที่ไปอยู่สามสามเดือนในมัดบนสวรรค์พระพุทธองค์ทรงไปทําอะไรทรงปฏิบัติอะไรทําหน้าที่อะไรกิจอะไรก็พือพระองค์ไปเทศนาสอนพระมารดาเทศนาให้พระมารดาฟังเ<ส><น>พื่อเป็นการแสดงถึงความกตัญญูกะตะเวที แล้วก็จุดประสงค์สูงสุดคือต้องการให้พระมารดานั้นสําเร็จธรรมบรรลุธรรมพ้นทุกข์หลุดพ้นจากห่วงแห่งกามาวาจรทั้งหลายไม่ต้องกลับมาเกิดอีกต่อไปบรรลุเป็นอริยะบุคคลในสวรรค์ชั้นดาวดึงนั้นในดุติพิภพนั่นเองทีนี้เรากนะ็มาพูดถึงตรงนี้แล้วนะบรรยายมาถึงตรงนี้แล้วก็คงจะพอเข้าใจแล้วว่า ประวัติเล่าประวัติให้ฟังแบบย่อๆซึ่งถึงประวัติของวันเข้าพรรษาออกพรรษาวันออทำบุญตักบาตรเท,ทโวโรหนะนั้นเกี่ยวข้องอะไรกันอย่างไรบ้างแต่เราจะพูดเป็นสาระธรรมนั้นก็พูดได้อีกเยอะแต่เราเล่าถึงประวัติความเป็นมาเราก็ย่อๆให้ท่านฟังเพียงแค่นี้สําหรับช่วงนี้ก็คงขอขอยุติในการเล่าสู่กันฟังเรื่องประวัติความเป็นมา นะยังมีรายละเอียดอีกเยอะในวันตักบาตรเทโวโรหณนะก่อนที่พระองค์จะไปจำพรรษาในสวรรค์นั้นพระองค์มีอะไรเกิดขึ้นได้แสดงยมกะปฏิหารเรื่องอะไรกับชาวนิครนเดรถ,ถีสารถีนักบวชนอกศาสนามีการท้าทายพระองค์อย่างไรก่อนที่พระองค์จะเสด็จไปจำพรรษาในสวรรค์พระองค์แสดงปฏิหารอะไรน,ะนี่พระองค์แสงแดงแสดงปฏิหารได้นะแต่สาวกห้ามนะสาวกนี่ห้ามทําขนาดนั้นทําไมจําเป็นที่สุด นะไม่จนมุมที่สุดไม่จําเป็นที่สุดห้ามแสดงปฏิหาราห้ามอวดอุตริเด็ดขาดนะพระองค์แสดงได้เพราะพระองค์นั้นเปรียบเสมือนกับเจ้าของสวนมะม่วงเจ้าของสวนผลไม้สามารถเก็บตรงไหนอย่างไรก็ได้ไม่ผิดแต่เราผู้เป็นสาวกเนี่ยเปรียบเหมือนกับลูกน้องนะห้ามถ้าเท่าแก่หรือนา,นายไม่บอกให้ทําไม่เก็บหรือทําดูแลตัดสินอะไรตัดต้นไม้ก็ห้ามตัดห้ามเด็กก็ พระองค์เมื่อเท่าแก่ห้ามเด็ดก็คืออย่าเด็ดห้ามฟันต้นไม้ทิ้งก็คืออย่าฟันนะพระองค์พระองค์มีมีลักษณะคล้ายๆากันความหมายเดียวกันพระองค์เป็นเจ้าของศาสนาพระ,ะพระองค์จะนะแสดงอะไรพูดอะไรนะแสดงนะพุทธจริยาอย่างไรนั้นก็คือสามารถทําไดนะ้เพราะฉะนั้นเราเป็นสาวกเป็นพุทธบริษัททั้งหลายต้องปฏิบัติตามคําสั่งและคําบัญญัติของพระองค์เท่านั้น นะถ้าเรานอกรีดนอกรอยไปก็คือผลลัพธ์เราก็จะเดือดร้อนและความเสื่อมนั่นเองและความเสียหายต่างๆก็จะตามมาหรือปัญหาสรารพัดปัญหาก็จะตามมาถ้าเราฝืนคําบัญญัติของพระองค์คําห้ามของพระองค์เราเคารพพระธรรมวินัยก็เหมือนกับเราเคารพพระพุทธเจ้านั่นเองการเคารพพระพุทธเจ้าก็คือเราต้องเคารพพุทธบัญญัติที่พระองค์ทรงสั่งไว้มีพระวจามีพุทธบัญญัติสั่งไว้ห้ามไว้อย่างไรเราก็ปฏิบัติสํารวมตามนั้น ถ้าเราไม่ปฏิบัติไม่ระมัดระวังไม่รักษาธรรมิน,นก็เหมือนเราไม่แสดงความเคารพเทอดทูนบูชาพระพุทธองค์เลยสําหรับวันนี้ช่วงนี้การบรรยายธรรมเพื่อเป็นการชี้แจงแสดงถึงเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับประวัติเข้าพรรษาออกพรรษาก็พอพอได้ข้อมูลประวัติให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังเพียงแค่นี้สําหรับช่วงนี้นะ เราก็ฟังพอแค่นี้ก่อนย่อๆแต่ยังมีรายละเอียดอีกมากที่น่าสนใจสำหรับช่วงนี้ก็ขอเจริญพร